เราเดินทางขึ้นมาถึงบริเวณที่จะขึ้นไปที่ เจดีย์ลอยฟ้า ทางด้านขวามือจะมีองค์พระพุทธรูป ก่อนที่จะขึ้นไปยังยอดเขา ทิวทัศน์บริเวณรอบๆทางขึ้น ที่นี่คือเจดีย์ลอยฟ้า อยู่ในวัดพุทธบาทสุทธาวาส เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต ตั้งอยู่ในตำบลวิเชตนคร อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ทางนี้จะเป็นป้ายที่แสดงถึงทางขึ้นยอดพระเจดีย์ ซึ่งมีระยะทาง 840 เมตร สำหรับคนที่ ยังไม่เคยขึ้น ต้องเตรียมความพร้อมก่อนสักนิดนะคะ ทางขึ้นทางด้านขวามือก็ จะมีร้านกาแฟ แล้วก็บริการเครื่องดื่ม จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายก่อนจะขึ้นไปบนยอดพระเจดีย์ จะไม่มีร้านอาหาร ที่สำคัญก็คือเรา นำขยะขึ้นไปแล้วก็นำกลับมาด้วยค่ะ ในระหว่างทางขึ้นก็ยังมีจุดให้ทิ้งขยะอยู่เป็นช่วงๆ ที่นี่จะเป็นเขตอุทยาน ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดกันนิดนึงนะคะ มาถึงทางขึ้นแล้วค่ะ ก่อนจะขึ้นไป เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เพราะว่าทางด้านบนไม่มีห้องน้ำให้บริการนะคะ พักเหนื่อยกันนิดนึง เดินต่อกันเลยค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนจะขึ้น เตรียมน้ำดื่มให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ใครที่มีกำลังไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัว ไม่แนะนำให้ขึ้นนะคะ วันนี้ที่เรามาถึงอากาศค่อนข้างจะเริ่มเย็น แต่ก็มีร้อนนิดๆ บางช่วงอาจจะมีทางชันระมัดระวังนิดนึง เดินขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะ พบกับป่า เป็นป่าเบญจพรรณ ทางขึ้นค่อนข้างชันนิดนึง แต่ทุกๆช่วงจะมีศาลาให้นั่งพัก หายเหนื่อยแล้วค่อยเดินต่อค่ะ วัดพุทธบาทสุทธาวาส หรือชื่อเดิมคือวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ หรือชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดง บางคนเรียกกันง่ายๆว่าวัดล่าง ตั้งวัดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 แต่ก่อนบริเวณนี้มีแต่เพียงรอยพระพุทธบาท อยู่ดอยปู่ยักษ์ หรือดอยพระบาทปู่ผาแดง เมื่อก่อนยังไม่มีการสร้างถนนขึ้นเขา ชาวบ้านใช้การเดินเท้าจากตีนเขา เพื่อขึ้นไปสักการะ รอยพระพุทธบาทเป็นประจำทุกปี ต่อมาหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล พระเทพวิสุทธิยาน เจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยาราม จังหวัดพะเยา ได้เดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาท โดยการเดินเท้าแล้วเกิดศรัทธา จนทางคณะสงฆ์จึงมีมติให้สร้างวัดขึ้น ที่บริเวณใกล้กับรอยพระพุทธบาท สร้างขึ้นอันเนื่องในวันพระบรมราชสมภพ 200 ปี แห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณวัดแบ่งออกเป็น3ชั้น ชั้นแรกเป็นที่ตั้งของอุโบสถและเจดีย์ ภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่จำลองมาจากพระนิรันตราย ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 4 หลังคาอุโบสถทรงล้านนาลดหลั่น2ชั้นและมีสิงห์คู่ยืนเฝ้าอยู่บริเวณทางเข้าสู่ลานอุโบสถ บริเวณชั้น2เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ทุกๆปีในวันขึ้น15ค่ำเดือน8จะมีการจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทขึ้นเป็นประจำ ภายในศาลาจะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง และมีรอยพระพุทธบาทอยู่ในพื้นหิน บริเวณใกล้เคียง ชั้นที่3คือดอยพระบาท เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระธาตุสีทอง มีเจดีย์สีขาว5องค์ อยู่ริมชะง่อนผา เราใกล้จะถึงยอดพระเจดีย์แล้วค่ะ ทางด้านนี้มีศาลาให้พักอีก ยิ่งเดินขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้น ถึงแม้จะเหนื่อยแต่โดยรอบบริเวณทิวทัศน์สวยงามมาก แหมนิดเดียวก็ถึงแล้วเจ้า ทางด้านซ้ายจะเป็นทางไปบ่อน้ำทิพย์ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกเราว่าน้ำแห้ง ก็ไม่ได้เดินไปชม เราก็กลับมาทางด้านขวาเพื่อที่จะสู่ยอดพระเจดีย์อีกนิดเดียวค่ะ ถึงแล้วค่ะ คนที่ถึงก็คือผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จ ท่านคือผู้ชนะและบารมีสูง สาธุกับทุกๆคนนะคะ ที่เดินทางมาถึงยอดพระเจดีย์ลอยฟ้า หายเหนื่อยไหมคะ เราเห็นบริเวณทิวทัศน์รอบๆ บนยอดพระเจดีย์ลอยฟ้าจะมีอยู่3ช่วงชั้น ศาลาที่เราเคาะระฆังเป็นศาลาสำหรับไหว้พระปฏิบัติธรรม อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศาลาสวดมนต์เราไปศาลาสวดมนต์กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดสูงสุดของเจดีย์ลอยฟ้าแล้ว เป็นอันซีนของจังหวัดลำปางเลยค่ะ ถามเจ้าหน้าที่ว่าสร้างกันได้ยังไง เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ใช้บันไดต่อกันขึ้นไป Amazing มากค่ะ สุดยอดของภูมิปัญญาท้องถิ่น และความศรัทธาของชาวบ้าน ที่เป็นพระเจดีย์ลอยฟ้า อยู่บนยอดเขาสูงสุด ศาลาหลังนี้ก็เป็นศาลาสวดมนต์ ซึ่งพระสงฆ์ท่านจะขึ้นมาทำวัดเช้า แล้วทำวัดเย็น ในปัจจุบันส่วนของวัดสุทธาวาสหลังใหม่จะอยู่ทางด้านล่าง ตรงทางบริเวณที่เราจอดรถ ฝั่งนี้ถ้ามองไกลๆจากด้านบนไปเราจะเห็นหลังคาวัดสีแดงๆ ตรงนั้นคือวัดสุทธาวาสหลังใหม่ เราลงจากหอสวดมนต์ แล้วก็ขึ้นมาทางด้านพระเจดีย์สีทอง องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่ง ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ใครมาถึงลำปาง ถ้ามีโอกาสต้องมาสักครั้งนะคะ ที่เจดีย์ลอยฟ้า บัตรค่าเที่ยวชม รวมแล้วต่อคน 120 บาท จะแยกเป็นค่าบำรุงวัด ค่าโดยสารขึ้นลง กองทุนพัฒนาซ่อมแซม 90 บาท ค่าเข้าอุทยาน 30 บาท ได้เวลาเดินทางกลับแล้วค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ ของอำเภอเมืองปาน ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดลำปาง มีสภาพภูมิศาสตร์เป็นภูเขาและป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญเป็นที่ตั้งของที่ทำการอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อง สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Angel Mask ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ